最高のチャンス Now is the time.
อย่าไม่ทำให้ตกใจแบบนี้สิสรุยามะ หนวกหูหน้าวันนี้ไม่ใช่แค่ตามดูอย่างเดียวนะแต่กำลังหาจังหวะอยู่ด้วยคำพูดของเธอทำให้ฉันสู้ทนมาได้ถึงวันนี้และตกลงว่าในกรณีที่มีเหตุจำเป็นให้ต้องถอนหมั้นเนี่ยมันมีวิธีหรือเปล่า ก่อนจะถึงคืนพรุ่งนี้ฉันต้องจับหน้าอกของลาล่าและประกาศถอนหมั้นเนี่ยนะ ฉันจะทำได้แน่เส้นตายก็คือวันพรุ่งนี้เวลา 20:43 น.ต้องทำให้ได้ก่อนจะถึงเวลา
นี่ไง ฉันใช้ไอ้นี่นะเด้งดึงวาร์ปคุงที่ฉันสร้างขึ้นมา ถึงมันจะระบุจุดหมายแน่นอนไม่ได้ แต่ก็ใช้วาร์ปสิ่งมีชีวิตในระยะทางสั้นๆได้นะ ถ้าฉันไม่ใช้กำไลอันนี้ป่านนี้ก็คง พอดีเป๊ะ ดีจังเลยที่เปเกะรีบมาหาฉันแบบนี้ ฉันบอกไว้แล้วใช่ไหม ว่าให้ดูดีๆ ไม่ให้ใครตามมาโถ่เจ้าหุ่นบ้าไร้ประโยชน์ แบบนี้แผนก็พังหมดเลยสิ กว่าจะชาร์จจนใช้ได้อีกครั้งต้องรอวันหนึ่งเต็มๆเลยนะ
แต่ว่าฉันน่ะ ฉันน่ะชอบสถานที่แบบนี้อยู่แล้วล่ะ ฉันต่างหากล่ะที่ต้องขอโทษ ไม่รู้ว่าฉันมาขัดอะไรพวกยุกิคุงหรือเปล่า คือว่าเมื่อวานฉันบอกไปว่าทั้งสองคนดูสมกันสินะ คุณลาล่าเขายอดมากจริงๆ ส่วนยุกิคุงก็จิตใจอ่อนโยน ฉันก็เลย ทั้งๆที่ไม่ได้มีใครสั่ง แต่เธอก็ยังทำใช่ไหมล่ะ ฉันคิดว่าเธอทั้งสองคนดูสมกันมาก แต่ถึงแบบนั้น ฉันก็ยัง อาหารการกินบนโลกนี่พิลึกดีนะ เธอก็คือยูกิริโตะ ฉันกำลังตามหาเธออยู่ ฉันถูกจ้างวานโดยคนคนหนึ่งมาเพื่อสังหารเธอ เราไม่มีความแค้นอะไรต่อกัน แต่ช่วยหายไปด้วย ทำไมถึงไม่ตอบโต้เลยล่ะ ยูกิริโตะ ระวังจะเจ็บตัวเอาล่ะ Princess บอกเอาไว้ก่อนเลยนะคะ ฉันไม่ถนัดการออมมือที่สุด
เดี๋ยวก่อนสิพวกเธอน่ะ ที่ผ่านมาฉันแกล้งทำไม่รู้ไม่เห็นกับการกระทำของพวกเธอ แต่ตอนนี้ความอดทนของฉันมันถึงขีดสุดแล้ว และเพราะพวกเธอระเบียบต่างๆของโรงเรียนนี้มันก็เลยวุ่นวายกันไปหมด คุณครูใหญ่คะ หนูมีเรื่องจะคุยด้วย ระเบียบของโรงเรียนกลับคืนมา รู้สึกดีจริง ๆ ทั้งหมดก็เพราะปราบพยศยูกิริโตะได้สำเร็จสินะ ดูคิดมากขนาดนั้น หรือว่า ฉันจะเข้าใจผิดไปเอง ร้องไห้กับฉากแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย ถ้าเป็นริโตะคุงแล้วก็จะทำอะไรกับฉันก็ได้หวอออกแล้วนะเธอนะริโตะคุง ไม่เป็นไรนะ ตายจริงตายจริง เล่นคุณหมอคนไข้กันอยู่เหรอจ๊ะนี่หรือว่าอยากจะให้วัดด้วยหน้าผากแทนจ๊ะตายจริงตายจริง แต่ช่วยแยกให้ออกระหว่างความจริงกับจินตนาการทีเถอะ น้องสาวอย่างหนูมันอายชาวบ้านเขา คุณลาล่าเข้าไปในนี้ก่อนนะ คุณลาล่าเราอยู่ในนั้นสักพักนะคะ หนูจะซื้อเสื้อผ้ามาให้ ริโตะก็รอนี่ก่อนนะ คุณฮารุนะก็ไปด้วยใช่ไหมคะ งั้นตกลงแล้ว ทุกคนไปพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำกันเลยโอ้ แบบนี้ไม่ผิดแน่ๆคลาดสายตาไปแค่หน่อยเดียว เจ้าริโตะก็ไปก่อเรื่องวุ่นเอาไว้อีกจนได้ ยังไงหนูไปตามหาคุณลาล่าก่อนนะคะ พวกคุณมนุษย์ต่างดาวด้วยเหรอ ชีวิตอดหลับอดนอนที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ฉันเองก็รู้สึกไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงนะคะ ถ้าเป็นหญิงเขาก็จะจ้างสินะคะ
อรุณสวัสดิ์ <laughs> ทุกคนกำลังตะลึงกับความงามของฉันตั้งแต่เช้าเลยสินะ ดู popular ดีเหมือนกันนี่ แต่ถึงอย่างนั้น อันดับหนึ่งก็ยังเป็นฉัน ท่านเทนโจอินซากิผู้นี้นั้นไร้เทียมทาน มีฝีมือใช่ย่อยเลยนี่นะ ดูไว้ให้ดี นี่คือความงามอันสมบูรณ์แบบของฉัน <laughs> น่ารังเกียจที่สุด ถ้ามันกลายเป็นแบบนี้
ครับโชคดีจริง ๆ ที่ยายยังไม่ออกจากชั้นบรรยากาศโลกอะนะ เจ้าหญิงลาล่าชาวโลกที่ดูจืดจางนี่เป็นใครกัน ยินดีที่ได้รู้จัก ต้องขออภัยด้วยจริง ๆ เจ้าหญิงลาล่าดูเหมือนพลังงานของกระผมจะหมดนะครับ เพราะว่าฟอร์มเชิงที่ผ่านๆมามันใช้พลังงานมากกว่าที่คิดไว้
โหอะไรเนี่ยลาล่าจิตประทับใจที่ได้กินเบคอนกับไข่เหรอเนี่ยนั่นเป็นธรรมเนียมจากประเทศเธอเหรอ เกี่ยวข้องกันยังไงเหรอ หรือเป็นลูกพี่ลูกน้องน่ะ
ได้ถือว่าพิธีขอหมั้นตามธรรมเนียมของดาวเดวิลลุกได้เสร็จสิ้นแล้วโดยสมบูรณ์ทั้งที่ไม่ได้ชอบพอแต่มาจับหน้าอกของเจ้าหญิงดาวเราแบบเนี้ยก็เหมือนกับการประกาศสงครามกับดาวเดวิลลุกทั้งดวงนั่นละการสารภาพรักกับเจ้าหญิงของดาวเราจะเป็นเรื่องที่ทำด้วยความเข้าใจผิดไม่ได้เด็ดขาด การได้แต่งงานกับเจ้าหญิงลาล่านั้น ก็คือการเป็นผู้สืบทอดบัลลังก์ของดาวเดวิลลุกและเป็นผู้ที่อยู่บนจุดสูงสุดของเหล่าดวงดาวประเทศสราชของดาวเดวิลลุกอยากจะถอนหมั้นอย่างนั้น เจอตัวจนได้ เจ้าสาวของผมคนนี้ลาล่าจัง มองครั้งเดียวผมก็รู้แล้วถึงจะซ่อนตัวอยู่ในฝูงชนแต่ความเปล่งประกายก็ไม่ได้เลือนหายไปเลย นายสินะ ยูกิริโตะนะฉันจะขอเอาตัว ลาล่าจังกลับมาจากน้ำ
ทำอะไรของนายอยู่เนี่ยฉันสิต้องตกใจกับท่าทางแปลกๆของนายนะ อะไรเนี่ย ตามไปดูไซเลนจิอีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอเนี่ย
ครูใหญ่วานให้ฉันมาบอกนายว่า ตอนเนี้ยเขาพาไซเรนจิไปที่ห้องเก็บอุปกรณ์พละนะก็บอกว่าครูใหญ่เขาวานให้ฉันมาบอกนายว่าตอนเนี้ยเขาพาไซเรนจิไปที่ห้องเก็บอุปกรณ์พละไม่รู้สิเอาเป็นว่าฉันบอกแล้วนะ
ฉันเหรอ ก็ได้อยู่หรอก
เฮ้ยเดี๋ยวมาจับทำเนื้อบทซะดีไหมเนี่ยกิโดลูเชียนเดวิลลุกยังไงล่ะ เข้าเรื่องเลยนะยูกิริโตะตอนนี้ข้าผิดหวังแบบสุดๆไปเลยก็ไอเรื่องนั้นแหละที่เป็นปัญหานะ จีบแล้วยังจะทำตัวแบบนั้นอีก น่าสมเพชเหลือเกิน จะมองเห็นไหมนะ สั่งนะขอสั่งหน่อยย่าย ว้ายโอ้ มีอะไรงั้นเหรอ
最高のチャンス Now is the time 雨上がりの空のような。